สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อาจารย์อยู่ย่าน บางบัวทอง
บางบัวทอง
บางบัวทองนะคะ มาเยี่ยมคุณแม่ธัญมัยวลัยนะคะ ชื่อคุณแม่
ยาวเหยียด
ยาวเหยียดแต่ก็จำได้เพราะว่าประทับใจนะ
ยาว
<laughs> นะคะ แล้วก็วันนี้เดินทางมาเยี่ยมคุณแม่
ค่ะ
เพราะว่า ตั้งใจจะมานานละนะคะ แต่ก็หาโอกาสนั่นแหละก็ถือว่าเป็นปีใหม่มาเยี่ยมเยียนคุณแม่มาสวัสดีคุณแม่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนไปฟังคุณแม่กันนะคะ
ค่ะ
ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ทานสมุนไพรคาวตองเทพดลของอาจารย์มา แล้วเป็นอาการดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่ธัญมัยวลัย
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะคุณแม่
ชื่อ 68 69
68 69นะคะคุณแม่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราคุยกันคุณแม่บอกว่า
ค่ะ
คุณแม่นอน
นอนเป็นผักเลยอะนอนไม่ได้รู้เรื่องขาแขนขยับไม่ได้
ขาแขนขยับไม่ได้หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาล
จากพยาบาลจากโรงพยาบาลลุกไม่ได้
ใช่ไหมคะอยู่โรงพยาบาล 1 เดือน
1 เดือน
เป็นเส้นเลือดตีบ
ตีบ ครั้งแรกเป็นตีบแตกแล้วแต่หลังมาตั
โอ
นที่บ่า
้ ครั้งแรกตีบแตกแล้วก็ครั้งที่สองมาตันด้วย
ตันที่บ่า
ค่ะ หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล
เต็มเลย
คุณแม่ก็นอนอย่างเดียวเหรอคะ
นอนอย่างเดียวลุกขึ้นไม่ได้
ตอนนั้นอาจารย์ถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าตอนที่นอนอย่างเดียวคุณแม่รู้สึกยังไงในตอนนั้นน่ะ
ลุกยืนไม่ได้ ก็เดินไม่ได้น่าจะเป็น อยากตายแล้วแหละมันตายซะดีกว่า
อืม อย่ามาทรมานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะครั้งหาอย่าทรมานเพราะครั้งแรกเดินได้
ค่ะ
พอครั้งที่สองเดินไม่ได้เลย
มาที่บอกว่ามาตันตรงบ่าที่จามอะคะ
อันตรงบ่าที่จามอย่างแรงๆแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มันชาเลยทีนี้มือก็เป็นทุกทีมือมันไม่เป็น
ค่ะแล้วพอคุณแม่นอนอยู่แบบนั้นเนี่ย คุณแม่ได้เคยซื้ออะไรมาทาน
ซื้อค่ะ
ดูแลตัวเองไหมค่ะ
ซื้อแต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย
อืมทานมาเยอะไหมคะหลายอย่างไหม
ทานมาสองหลายอย่าง
ค่ะ
ทั้งอย่างอื่นหลายอย่างค่ะ
ทั้งชนิดเม็ดชนิดน้ำ
ชนิดน้ำชงผงชงอะไรก็กินหมดน่ะ
กินหมดอะไรว่าดีก็เอาหมดเลย
นึกว่าจะเดินได้ไม่ได้พอกินเทพดล
ไม่ได้ รู้
ลุกได้
หมอ พอมากินเทพดลลุกได้
ลุกนั่งได้แหละ
ลุกนั่งได้
ยืนได้อยู่แต่ก็ล้มไป
ยืนได้อยู่ คิด
เพราะตัวเองคิดว่าขาแข็งแล้ว
<laughs> คิดว่าขาแข็งแรงแล้ว
ก้าวเลย ก้าวล้มเลย
ก้าวแล้วก็เลยล้มเลย
พอนี้เริ่มใหม่ละ
เอาใหม่ค่ะ
สู้ใหม่
สู้ใหม่นะคะ
ค่ะคนที่เป็น ก็สู้ไปค่ะสู้เทพดลเนี่ยแหละสู้ไป
ค่ะ ค่ะคุณแม่ดีใจไหมจากการที่แบบว่าเรานอนเป็นผักอยู่นานแล้ววันหนึ่งมาทานเทพดลแล้วนั่งได้ลุกได้คุณแม่ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะดีใจจะปีละเนี่ยปีพอดีละลุกนั่งได้ยืนถ้าไม่ใจร้อนเดินได้แล้วล่ะ
เนอะ ค่ะ อืม
ท่านี้ใจร้อนไปหน่อย
ค่ะอยากให้คุณแม่ฝากถึง รุ่นเดียวกันที่เป็นกับเหมือนคุณแม่หรือว่ารุ่นน้องๆหลานๆนะคะที่เป็นเส้นเลือดตีบเหมือนคุณแม่นะคะแล้วก็นอนเป็นผักเปื่อยอยากให้คุณแม่ให้กำลังใจทุกคนหน่อยค่ะว่าเพราะว่าคุณแม่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ กินเชื่อเถอะค่ะยาเทพดลน่ะดีแล้วเดี๋ยวก็หายค่ะเดี๋ยวก็จะเดินได้กันทุกคน พยายามสู้กันค่ะสู้ต่อไป
สู้ต่อไปนะคะสาธุค่ะขอให้คุณแม่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณคุณแม่ค่ะค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะค่ะขอบคุณค่ะ